ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะคงอยู่กันใน playlist สอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็ผมได้เล่น ไอ ดี นี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวขุดต้นไม้หน่อยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ หรืออาจจะรับชมมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปในทุกๆวันเนาะ นี่ก็เพิ่งตื่นมาเลยนะก็เก้าโมงนะ <laughs> ตอนนี้ เมื่อคืนก็นอนเร็วแล้วนะ แต่เนื่องจากอาจจะนอนดึกมาหลายวันนะ ก็เพลียๆง่วงๆนะ <laughs> วันนี้ก็ตื่นสายเลย ตื่นมาก็อัดเลยนะครับ อืมตอนนี้ก็บ้านผมก็บ้านกลางวันก็ ยังคงอยู่ที่บ้านเจ็ดอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมได้มีช่างว่างสองตัวนะครับ ก็อีกสองตัวนะกำลังอัปเกรดเจ้าป้อมปืนใหญ่อยู่เนาะ ก็ป้อมปืนใหญ่ก็ตันที่เวลห้าเนาะสำหรับบ้านเจ็ดนะ การวิจัยผมนะครับก็ ตันหมดแล้วนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนไงขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็ มาอัปเกรดระเบิดก็ตันเหลือลูกเดียวนะ ผมก็อัปเกรดบ้านเลยแล้วกันนะครับ ก็หนึ่งวันนะจะขึ้นบ้านเลเวลแปดกันแล้วนะ บ้านเลเวลเจ็ดก็จบที่คลิปนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมก็อัพระเบิดไปสักลูกนะ หกนาที สองชั่วโมงนะ ก็จะเหลือที่ยังไม่ตันมีสปริงนะ ระเบิดลูกใหญ่แล้วก็ เออพวกเหมืองพวกนี้นะ เหมืองสอง สองเหมืองนี้นะ เหมืองขุดทองกับเหมืองน้ำม่วงนะ บ้านกลางวันผมก็เดี๋ยวอาจจะไปปล้นสักรอบหนึ่งนะครับ ก็เอาโบนัสดาวเนาะ ก็อาจจะหาเป็นบ้านเจ็ดบ้านแปดแล้วกันนะ บางทีมันก็อาจจะเจอบ้านเก้านะครับ <laughs> ยังไงอะมันก็ถ้วยเยอะนะ อืม อันนี้ไม่ได้ดันนะครับเนี่ย ก็ปล่อยโดนตี ผมก็จัดแปลนแบบเมื่อกี้แหละ แปลนโล่งๆไว้ให้โดนตีนะ โอ้ ได้ถ้วยเยอะ สามสิบแปด ก็ลงไปเลยแล้วกันนะ ก็ผ่าไป ทางด้านซ้ายนี้นะครับ ผ่าป้อมลม เออ ป้อมพุไปนะ เดี๋ยวเข้าทางด้านขวาบนนะครับ ก็ผ่าทางด้านนี้ไป ขวดหนึ่งแล้วก็เข้าซ้ายขวานะ โอเค ไม่ลืมที่จะเล็มเนาะ แล้วก็ไม่มี เอ่อ กระต๊อบช่างก่อสร้างด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าด้านใน ลงไปหน้ากระดานไปฮะ ปึ๊บปึ๊บ ส่งบอลลูนตามไปฮะ ทางด้านนี้ ผมส่งบาร์เรียนคิงไปช่วยเล็มขอบฮะ จากนั้นก็รอฮะ บ้านเจ็ดมันก็ อืม โจมตีไม่ยากนะ สูตรนี้ยังไงก็สามดาวอยู่แล้วนะ ทหารเฝ้าแคนเขานะครับ ก็เป็นบอลลูนนะครับ สี่ลำนะครับ มันก็มา จัดการบาร์เรียนคิงเราเนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะอยู่นิ่งนะ เพราะมันโจมตีได้แค่ทหารภาคพื้นดินนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก็โดนมังกรเราเป่าหล่นไปหมดนะครับ แต่มังกรฝั่งนี้ก็ตายไปนะ อืม ช่วงนี้ผมก็ บ้านกลางวันนะก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็อาจจะรอขึ้นบ้านแปดทีเดียวนะเดี๋ยวไปเล่นสูตรบ้านแปดกันนะตอนขึ้นบ้านแปดนะผมก็จะไปเร่งอัพพวกค่ายกองทัพนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอัพลงทหารแล้วก็อัปเกรดห้องทดลองนะเดี๋ยวเราไปวิจัยทหารกันที่บ้านเลเวลแปดนะ ก็เดี๋ยวอาจจะอัปเกรดผู้กล้าให้มันตันถึงเวลสิบนะของบ้านเวลแปดนะเจ้าบาเล่นคิงนะ ก็แผนการผมก็ประมาณนั้นนะ แล้วค่อยเดี๋ยวมาอัพการป้องกันทีหลังนะแล้วก็พวกเหมืองพวกกับดักแล้วก็เดี๋ยวมาอัพทีหลังนะ การป้องกันแรกๆผมก็จะเน้นอาจจะเน้นไปอัพพวกป้อมพลุก่อนนะพวกป้อมลมป้อมวิสาดป้อมธนูนะพวกที่มันโจมตีอากาศได้นะป้อมตั้งพื้นผมก็อาจจะไปอัพทีหลังนะพวกปืนโคกปืนใหญ่นะครับ ก็ได้โบนัสดาวมานะกรมคลังแล้วก็เต็มเนาะอืมเตรียมพร้อมไว้สำหรับการขึ้นบ้านแล้วล่ะ ก็เตรียมไว้เบิกนะ ก็ขอทหารไปสักหน่อยนะแล้วก็ฝึกทหารไปนะ ฝึกไป อืมเดี๋ยวมาดูบ้านกลางคืนกันบ้างดีกว่าครับ อ่าบ้านกลางคืนเราอัปเกรดเสร็จพอดีครับผมก็มันมีอะไรสร้างบ้างนะ ก็การป้องกันออกเมื่อวานผมสร้างไปหมดแล้วนะอัปเกรดไปเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละกับดักผมลงไปแล้วนะมีระเบิดลูกเล็กลูกนึงลูกใหญ่ลูกนึงนะ เอ่อการป้องกันมีลงอะไรไปบ้างนะ เท่าที่จำได้อาจจะมีป้อมธนูนะแล้วก็คัชเชอร์อันหนึ่งนะแล้วเหลือปิ้งย่างนี่นะ ก็เดี๋ยวรอเก็บทองให้ครบหนึ่งล้านนะเดี๋ยวผมมาอัพนะก็เมื่อวานผมได้อัปเกรดอะไรไปนะผมได้ใช้ทองส่วนหนึ่งไปในการอัปเกรดเจ้านี่นะคลังเก็บน้ำอมฤตนะ ก็มันทำให้คลังเก็บน้ำผมเก็บได้ถึงหนึ่งล้านสามแสนเท่ากับทองนะ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดอะไรดีนะเดี๋ยวขอดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะ ขอแก้ไขผังก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับมีสิ่งที่ผมซื้อเพิ่มมาเมื่อวานนะก็มีกำแพงนะ เออกำแพงหนึ่ง สอง สาม สี่กำแพงสี่ต้นนะสี่แถวนะแล้วก็ปืน ปืนใหญ่นี่น่าจะมีอยู่แล้วแหละแล้วก็ ขอลบตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเอาเพชรหน่อย ก็เพราะว่ามันมีต้นไม้ขึ้นนะปืนใหญ่มันก็เนี่ยมีป้อมธนูเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะแล้วก็มีคัชเชอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะเดี๋ยวขอย้ายคัชเชอร์หน่อย อ่าวางไม่ได้ฮะเดี๋ยววางเล่นไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะค่อยมาจัดนะแล้วก็อันนี้ต้นไม้ขึ้นอีกแล้วนะ ก็ลบเอาเพชรไปสักหน่อยอะสองพันนะแล้วก็มีระเบิดลูกใหญ่เพิ่มมาลูกหนึ่งนะ แล้วก็มีลูกเล็กเพิ่มมาอีกลูกหนึ่งนะ ก็บันทึกไปประมาณนั้นนะ ตั้งเป็นผังใช้งานนะ ก็ผมก็ยังสร้างเจ้าปิ้งย่างไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าคลังผมก็ยังอัพอัพได้ไหมอ่ามีอันนี้นะผมอัพได้นะเดี๋ยวผมจะมาอัพให้มันเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะมันจะได้จุทองได้มากขึ้นนะ แล้วผมก็กดบูทหอนาฬิกาไปนะให้มันเสร็จเร็วขึ้นนะ ผมก็เดี๋ยวค่อยมากดรับอันนี้นะ อืม น้ำม่วงนะ อันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปอัพอีกนะ อัพอันนี้อีกสักหน่อยก็ได้นะ หรือจะมาอัพคลังพวกนี้ก็ได้นะ เนี่ยเอาให้มันเพิ่มความจุขึ้นนะ ก็ลำดับต่อไปที่ผมจะอัพนะ ก็มาอัพเพิ่มความจุนะ แล้วเดี๋ยวก็มาอัพคลังแท่นขุดนะ แล้วเดี๋ยวก็ มาอัพเจ้านี่นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว เป้าหมายต่อไปก็อาจจะเป็นอัพสิ่งสร้างสิ่งนี้นะ ปิ้งย่างนะ เดี๋ยวเรามาอัพบ้านกันนะ บ้านก็ต้องใช้ การอัพเกรดนะ ใช้ทองถึงแสนแปดนะ เดี๋ยวมาอัพเกรดเจ้าคลังเก็บทองอ่ะ ให้มันตันนะ ให้มันถึงแสนแปดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัพข้ามบ้านขึ้นไปอีกนะ เราจะได้มาอัพเกรดเจ้านี่เพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง มันจะได้ปลดล็อกเออเรือ drop นะครับ อันนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นสูตรเรือ drop กับลูกกระจอกเบต้าอย่างจริงจังนะ ช่วงนี้วิจัยผมก็หยุดไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้วิจัยอะไรเพิ่มนะ ลูกกระจอกก็เป็นเลเวลหกนะ ตัวอื่นก็ยังยังไม่ได้วิจัยนะ ผมจะเก็บน้ำม่วงนะ มาใช้ในอาการอัปเกรดพวกเนี้ย เออคลังเก็บทองเนี่ย แล้วก็แท่นขุดทองนะครับ เพื่อขึ้นไปบ้านเลเวลเจ็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดนี่นะ ไปเล่นกันทีหลังนะ มีประมาณนี้นะ การโจมตีก็เมื่อวานผมได้โจมตีไปกี่ครั้งนะครับ สิบสามชั่วโมงนะ อืม ห้าครั้งเลยครับ เมื่อวาน โจมตีไปห้าครั้งนะ ก็ใช้ลูกกระจอกเล่นๆไปครั้งสามครั้งสี่ครั้งแรกนะ ก็มีชนะมีแพ้มา แล้วก็ตอนหลังก็มาเล่น เออ ยักษ์ผสมธนูผสมลูกกระจอกก็ลองปรับปรับเปลี่ยนไป ช่วงนี้มันก็ โจมตีไม่ค่อยง่ายไม่ค่อยยากนะ ผสมผสมกันไปนะ ถ้วยผมก็ประคองขึ้นมาถึงพันห้าเหมือนเดิมนะ ก็อยู่ในถ้วยระดับนี้ได้นะ ไม่เกินพันหกนะครับ ก็ได้รางวัลมาเป็น เจ็ดหมื่นกับเก้าหมื่นนะ ก็มีประมาณนั้นนะ ส่วนวอลนะ รอบที่แล้วก็จบไปแล้วนะ ก็ชนะมานะสำหรับรอบที่แล้วเนาะ ก็รอบนี้ก็ค้นหาแต่เมื่อคืนนะ บุษาตื่นมา เออ ห้าทุ่มนะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะ ตื่นมาค้นหาเช้ายังไม่เจอเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ก็ ผลประโยชน์แคนก็ใกล้เวลสามแล้วนะครับ ก็ผมจะไม่กดยกเลิกนะ เพราะเขาบอกว่าถ้ายกยกเลิกแล้วหาใหม่ มันไม่ช่วยให้เวลาหาไวขึ้นนะ อาจจะช้าลงด้วยซ้ำนะ ก็เลย โอเค ปล่อยไป ก็หากันต่อไป ก็ส่วนสำหรับใครนะที่อาจจะคิดว่าเออบ้าน หลักผมหายไปไหนนะ เลิกเล่นไปแล้วหรอยังนะ แต่ตอนนี้นะบ้านหลักผมนะก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วสิบเอ็ดเนาะ อืม ผมก็ตามสูตรนะครับ ตอนผมอัพบ้านนะ ผมจะมาเน้นอัปเกรดพวกฝั่งบุกก่อนนะ ก็มีอะไรให้ผมอัปเกรดนะ มีในปราสาทแคนนะกำลังอัปเกรดอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้นะ เดี๋ยวยังไม่ได้เอามาอัปเกรดเลยมาอัปเกรดทีหลังนะ เพราะน้ำยา เอ่อ ล่องหนผมอาจจะยังไม่ใช้นะ ส่วนนี้ก็ตันแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ โรงทหารนะ ผมมาอัพจนตันแล้วนะ แล้วมีโรงทหารมืดนะ ก็อัพไว้เลยอีกหนึ่งวัน สิบสามชั่วโมงจะตันนะ มันนานหน่อยนะ ตอนขึ้นบ้านมันรู้สึกมันอัพเก้าวัน สิบวันเลยบอกไม่รู้ <laughs> นานมากนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะ ค่ายกองทัพนะ ก็อัปเกรดถึงเจ็ดวัน หกวัน หกชั่วโมงนะ ผมก็อัพมาสองค่ายแล้วนะ เดี๋ยวเหลือช่างเพิ่มผมจะมาอีกสองค่ายนะ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามันยังไม่ว่างที่จะบุกนะผมก็เลยเลือกที่จะอัพราชินีธนูนะ Archer Queen ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะ แล้วยังไม่ได้ใช้ตำราผู้กล้านะเดี๋ยวมาใช้ที่หลังนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ราชินีธนูผมนะ Archer Queen นะเวลสี่ห้านะแล้วก็ Warden เวลเก้านะก็อีกเวลหนึ่งน่าจะตันนะแล้วก็ Barbarian King เวลสี่สิบสองนะเดี๋ยว อัปเกรดค่ายกองทัพเสร็จนะ อัปเกรดเจ้านี่เสร็จนะเดี๋ยวผมวิจัยอันนี้นะกำลังจะเสร็จนะเออ อาคมสายฟ้านะแล้วเดี๋ยวผมจะมาวิจัยเจ้าระเบิดกำแพงนะให้เป็นเวลเจ็ดนะแล้วผมจะ boost มันนะให้เป็นซูเปอร์ระเบิดกำแพงนะเนื่องจากการที่จะ boost เป็นซูเปอร์มันต้องใช้เลเวลเจ็ดนะ ก็เดี๋ยวผมจะไม่มาลองเล่นสูตรเอ่อ Queen Charge ลาวาบอลลูนกันนะครับตอนนี้ก็รอก่อนนะยังไม่ได้มาบุกนะ วอผมก็เป็นผู้ชมสงครามเดียวนะเปิดแดงไว้นะ เออ กดผิดนะนี่เปิดแดงไว้นะเดี๋ยวพอตามที่เราบอกตามที่ผมบอกไปถ้ามันเสร็จทุกอย่างตามนี้นะผมก็จะเปิดเออมาเข้าร่วมวอนะแล้วผมจะบุกปล้นด้วยนะแล้วผมมาเปิดสูตรกันนะว่าบ้านสิบเอ็ดควรเล่นสูตรอะไรกันบ้างดีนะโอเคประมาณนั้นนะ อืมบ้าน บ้านหลักก็จบไปเท่านี้นะผมก็ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรก็เข้ามาปล้นแต่ละวันเอาโบนัสดาวไปนะก็บ้านกลางคืนบ้านกลางวันของบ้าน ไอ ดี นี้นะก็มีจบเพียงเท่านี้นะ ก็ตอนนี้นะมันมีอะไรอีกล่ะอีเวนท์ที่มันกำลังจะมานะ ก็มีลีกสงครามอีกตั้งสิบเอ็ดวันนะก็ยังไม่ได้สนใจนะมีที่มีเกมแคนอีกวันห้าชั่วโมงนะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะ แล้วก็สุดสัปดาห์ปล้นสะดมเดี๋ยวจะเริ่มแล้วอีก สี่ห้า ชั่วโมงเดี๋ยวมาเปิดนะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากเพื่อนนะที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ part ถัดไปบ่ายสามโมงตรงครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ